อ่ะมันก็ในเมืองทุกที่
อ่ะ
อย่างพี่นัทคุณด่าไอ้หมาแมว ด่าไอ้หล่อด่าไอ้กากไม่โกรธอะไรอ้วนเนี่ยโกรธ
เฮ้ยด่าใครอ้วน
อ้าว สองเด้งหนึ่ง เล่นเลย
สามเด้งหนึ่งล้างจานด้วย
ตบ
อย่าคิดว่าพี่เป็นแบบนี้แล้วพี่จะไม่ทำนะกับผู้หญิง พี่อยากต่อยประจำกับผู้หญิง
เฮ้ย
น้องทำแบบนี้ใช่ปะ
พี่นัทช่วยด้วย
พี่นัททำอะไร พี่นัทก็แมนจริงๆเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ตามทำแบบนี้
ดีหูเลย เดี๋ยวดู
เอาผักแก๊สปาก
ตีพี่นัทโป๊ะหาเลยนะ
มอบ เอ้ย
เฮ้ยเราอยากซ้อมตลกเอ้ย
ทำโทษ
พี่นัทก็แหม
แมนจริงๆเฮ้ยพี่นัทไม่เอามันแผนมากเลยนะ
ทำโทษ กินลูกโดดเข้าไป
เร็วกินเข้าไป
ไม่เอาถึงตายแล้วน่ะ
เคยแกล้งหมา
กินลูกโดดเข้าไป
โหดสายไหนเนี่ยพี่นัท
สายแปด
แกล้งหมา
เขาโหดจริง
อะไรนะอนุสาวรีย์
พี่นัทโหดประเภทไหน
อันนี้ถั่วบวชแล้ว
ไปทุกสายปะ
ถั่วลิสง
สายไหนก็ไปสาวรีย์
108ไปนามหลวง ไม่80เลย
38ปลาโศก นั่งบ่อย
ม่วงกับเรา
38นี่นั่งจากรามไปอโศก
นั่งทุกวัน